เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ สี่ เกม ยิงประตูได้ สี่สิบแปด ประตู เสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เกม เสมอ สาม เกม แพ้ สิบ เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบห้า ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มากันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งลิเวอร์พูลลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด อยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมี เจ็ดสิบเก้า คะแนน ชนะ ยี่สิบสาม เกม เสมอ สิบ เกม แพ้ สี่ เกม ยิงประตูได้ แปดสิบสี่ ประตู เสียประตู สี่สิบเอ็ด ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนมี สี่สิบหก คะแนน ชนะ สิบสาม เกม เสมอ เจ็ด เกม แพ้ สิบเจ็ด เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบ ประตู เสียประตู หกสิบสาม ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของลิเวอร์พูล ชนะ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตัน ชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู แปด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูล ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สิบ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตัน ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของลิเวอร์พูล จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตัน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม มาต่อกันที่ทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันจะมาในแผน สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะจบที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ